ชาวลัคนาราศีธนูทำการสิ่งใดก็มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จ มีโอกาสเป็นที่รู้จักมีชื่อเสียง เป็นจังหวะที่ใช้จุดนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในหลาย ๆ ด้าน อีกทั้งชาวลัคนาราศีธนูมีเกณฑ์มีโอกาสได้เงินได้มรดกตกทอด จะได้เป็นตัวเงินหรือจะได้เป็นข่าวดี ถ้าใครมีมรดกตกทอดนะครับ หรือได้เงินจากโปรเจกต์เก่าของเก่าของแก่ ได้เงินจากความผิดพลาดของศัตรู ได้เงินจากเรื่องของต่างชาติต่างจังหวัดทางไกล อันนี้ก็มีเกณฑ์นะครับ ตั้งแต่ปลายเดือนสิงหาคมเป็นต้นไปจนถึงเดือนกันยายน เป็นช่วงจังหวะที่ดวงดาวการงานของชาวลัคนาราศีธนู ได้ตำแหน่งที่ดีที่สุดในรอบปีทำการสิ่งใดจะประสบความสำเร็จหลัง 20 สิงหาไปแล้วในเรื่องการงาน ใครตกงานก็มีเกณฑ์ที่จะได้งาน ใครมีอุปสรรคมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องงานก็จะผ่านพ้นไปได้ ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาฝากกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในราศีของท่านนะครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการผ่าดวงชะตากับอาจารย์ซัน ประจำเดือนสิงหาคม 2565 สำหรับช่วงนี้เป็นของชาวลัคนาราศีธนู เดือนนี้ครับมีดวงดาวโคจรโยกย้ายราศีบนท้องจักรวาลถึง 5 ดวง มีดาว 3 ดวงโคจรเป็นผลบวก เป็นผลดีต่อชาวลัคนาราศีธนู เริ่มจากดาวอาทิตย์ครับจะโคจรย้ายจากเรือนมรณะเข้าสู่เรือนสุภะมรณะหมายถึงความสูญเสียความไม่ดีทั้งหลายครับ สุภะหมายถึงความเจริญรุ่งเรือง เมื่อดาวอาทิตย์ที่หมายถึงเกียรติยศชื่อเสียงความสำเร็จ หมายถึงปัญญา โคจรย้ายจากเรือนมรณะเข้าสู่เรือนสุภะในวันที่ 17 สิงหาคม 2565 ส่งผลให้ชาวลัคนาราศีธนูทำการสิ่งใดก็มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จ มีโอกาสเป็นที่รู้จักมีชื่อเสียง เป็นจังหวะที่ใช้จุดนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในหลาย ๆ ด้าน ดาวอีกดวงหนึ่งครับคือดาวพุธดาวเจ้าเรือนกัมมะที่แปลว่าการงาน 20 สิงหาคมครับช่วงปลายเดือน พระพุธจะโคจรย้ายจากเรือนสู่พระเข้าเรือนกัมมะ ได้ตำแหน่งทางโหราศาสตร์ที่เรียกว่าเกษตราธิบดีเช่นเดียวกับดาวอาทิตย์ทำให้เรื่องการงานของชาวลัคนาราศีธนู เกิดความมั่นคงเกิดความสำเร็จขึ้นหลังวันที่ 20 สิงหาคม ดาวดวงที่ 3 ที่ให้คุณต่อชาวลัคนาราศีธนูคือพระเกศครับพระเกศจะโคจรเข้าเรือนกดุมภะในวันที่ 9 สิงหาคมทำให้ชาวลัคนาราศีธนูมีโอกาสได้เงินได้ทองได้โชคได้ลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากบุญกุศลที่เคยทำมาในอดีตภพอดีตชาติ พระเสาร์ดาวเจ้าเรือนกดุมภะที่ได้ตำแหน่งที่ดีที่ได้เกษตราธิบดีอยู่แล้วเมื่อมีดาวพระเกศเข้ามากระตุ้นทำให้พระเสาร์เกิดแรงกระเพื่อมเกิดการทำงานจากเดินถอยหลังอยู่ตอนนี้ครับกระตุ้นตื่นจากหลับไหลและเดินหน้าเก็บเกี่ยวเงินเข้ากระเป๋าให้ชาวลัคนาราศีธนูมีโอกาสทางด้านการเงินที่ดีมากยิ่งขึ้นเอาละครับดาว3ดวงที่ให้คุณได้กล่าวไปหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปวิเคราะห์เจาะลึกกันอีกครั้งหนึ่งในช่วงต่างๆของรายการไม่ว่าจะเป็นช่วงผ่าดวงชะตาเรื่องโชคลาภการเงินผ่าดวงชะตาเรื่องการงานผ่าดวงชะตาเรื่องความรักผ่าดวงชะตาเรื่องสุขภาพและทั้ง4ช่วงนี้เราจะบอกเคล็ดลับการทำบุญเสริมและแก้ไขดวงชะตาจุดบกพร่องดวงชะตาในเดือนสิงหาคม 2565 นี้แต่เดือนนี้ไม่ได้มีเพียงดาว3ดวงนี้ที่โคจรโยกย้ายราศีครับมีดาวถึง5ดวงซึ่งดาวอีก2ดวงที่จะโคจรโยกย้ายราศีเป็นสิ่งที่ชาวลัคนาราศีธนูต้องสังเกตต้องรู้ไว้และต้องระมัดระวังครับเริ่มจากพระอังคารจะโคจรย้ายราศีวันที่9สิงหาคมอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะจะโคจรไปสู่เรือนอริต้องระมัดระวังคนอายุน้อยกว่าบุตรบริวารลูกน้องพระศุกร์ดาวเจ้าเรือนลาภะโคจรเข้าสู่เรือนมรณะวันที่8สิงหาคม 2565 ต้องระมัดระวังการใช้จ่ายเงินการสูญเสียเงินไม่ควรเริ่มต้นลงทุนอะไรที่ไม่แน่ใจระหว่าง8สิงหาคมจนถึง2กันยายนแต่ในทางที่ดีครับดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนอริด้วยนอกจากเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะเมื่ออริเข้าสู่มรณะศัตรูอุปสรรคทั้งหลายจะกลับร้ายกลายเป็นดีศัตรูแพ้ภัยตัวเองและอาจมีโชคมีลาภจากทางการเงินแบบคาดไม่ถึงเสียอะไรไปแล้วได้สิ่งใหม่ที่ดีกว่าเสียเงินก้อนเล็กได้เงินก้อนใหญ่เนื่องจากพระศุกร์โคจรอยู่ในเรือนมรณะในตำแหน่งที่เป็นมหามงคลเรียกว่าราชาโชคนั่นเองทั้งหมดทั้งมวลจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปผ่าดวงชะตาเข้าไปเจาะลึกดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนูในเดือนสิงหาคมนี้ในรายการกันได้เลยครับ เข้าสู่ช่วงการผ่าดวงชะตาเรื่องโชคลาภการเงินเดือนนี้ครับชาวลัคนาราศีธนูมีเกณฑ์มีโอกาสได้โชคได้ลาภจากความสูญเสียจากความตายครับบางคนไปลุ้นตัวเลขจากงานศพตัวเลขจากการสูญเสียจะเป็นโชคเป็นลาภให้ชาวลัคนาราศีธนู อีกทั้งชาวลัคนาราศีธนูมีเกณฑ์มีโอกาสได้เงินได้มรดกตกทอดจะได้เป็นตัวเงินหรือจะได้เป็นข่าวดีถ้าใครมีมรดกตกทอดนะครับหรือได้เงินจากโปรเจกต์เก่าของเก่าของแก่ได้เงินจากความผิดพลาดของศัตรูได้เงินจากเรื่องของต่างชาติต่างจังหวัดทางไกลอันนี้ก็มีเกณฑ์นะครับเพราะพระศุกร์ดาวเจ้าเรือนลาภะโคจรเข้าเรือนมรณะแต่ในขณะเดียวกันก็ต้องระมัดระวังครับดาวลาภะเข้าเรือนมรณะอาจจะมีเกณฑ์ต้องเสียเงินต้องลงทุนต้องใช้เงินหรือต้องใช้เงินจากความเจ็บป่วยของจากตัวเองหรือจากคนรอบข้างบางคนญาติป่วยบางคนสัตว์เลี้ยงป่วยตัวเราป่วยต้องใช้เงินในการรักษาอีกทั้งดาวศุกร์จะโคจรเล็งกับดาวเสาร์ครับลาภะกับกดุมภะเล็งกันแต่เป็นดาวคู่ศัตรูต้องระมัดระวังการเกิดปัญหาทะเลาะเบาะแว้งวิวาทกันในเรื่องของรายได้หรือการเงินด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ดีดาวเสาร์ยังคงเป็นเกษตราธิบดีและมีดาวพระเกตโคจรเข้ามาร่วมเข้ามากระตุ้นดาวเสาร์เรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีธนูเดือนนี้ยังคงเดินหน้าต่อไปได้ครับมีปัญหาใดๆก็สามารถแก้ไขไปได้ดวงชะตาในเรื่องการเงินยังถือว่าดีอยู่ครับหากมองเฉพาะดาวจรนะครับขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาของแต่ละคนหรือบางคนครับถ้าพื้นดวงชะตาดีด้วยเนี่ยมีโอกาสร่ำรวยเป็นเสือนอนกินเศรษฐกิจจะแย่อย่างไรลัคนาราศีธนูยังคงหารายได้ได้ยังคงเอาตัวรอดได้ดาวประจำตัวก็ยังคงเป็นปทุมเกณฑ์เป็นปัญจมหาบุรุษโยคเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนพันธุยังแข็งแกร่งอยู่ครับไม่ว่าเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องใดๆอีกทั้งหากเชื่อมโยงดาวประจำตัวกับเรื่องเงินเรื่องที่มีโอกาสได้เงินได้ทองได้โชคได้ลาภได้ความสำเร็จเมื่อดาวประจำตัวได้ตำแหน่งดีอย่างนี้ในเรือนพันธุนั่นแปลว่าเรื่องบ้านเรื่องที่ดินเรื่องรถเรื่องอสังหาริมทรัพย์พวกนี้จะซื้อจะขายก็จะมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จได้โชคได้ลาภเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้นั่นเองครับการทำบุญแก้ไขดวงที่ดาวพระศุกร์ดาวเจ้าเรือนลาภะโคจรสู่เรือนมรณะให้ไปทำบุญโลงศพทำบุญไถ่ชีวิตรวมถึงทำบุญเกี่ยวกับเรื่องน้ำครับเพราะทั้งพระศุกร์ทั้งราศีกรกฎเป็นธาตุน้ำจะเป็นการเสริมดวงชะตาและแก้ไขดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนูในเดือนสิงหาคมนี้ในเรื่องการเงินได้เป็นอย่างดีแน่นอนครับเอาละครับหลังจากฟังการผ่าดวงชะตาเรื่องการเงินโชคลาภไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกต่อเรื่องการงานแต่ก่อนที่จะเข้าเรื่องการงานต้องทำความเข้าใจกันก่อนครับการผ่าดวงชะตาเป็นการพยากรณ์จากดวงดาวบนท้องฟ้าจรบนท้องฟ้าตอนนี้จริงๆเท่านั้นมีผล 50% ในดวงชะตาของท่านเรื่องดีเรื่องร้ายจะมากน้อยเพียงใดขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาของแต่ละคนด้วยนะครับหากอยากรู้ดวงชะตาของท่านแบบเจาะลึกจริงๆเป็นของท่าน 100% จริงๆแนะนำให้ไปเรียนวิชาพยากรณ์ซึ่งในวันที่ 27 28 สิงหาคมนี้จะเป็นโอกาสดีมากครับเพราะผมจะเปิดสอนวิชาเลขศาสตร์เป็นพื้นฐานของวิชาโหราศาสตร์สามารถต่อยอดไปในวิชาโหราศาสตร์ไทยราศีจักรวิชาเลข7ตัวใช้ร่วมกับวิชายิปซีมหาทศดาราใช้ออกแบบใช้การทายเบอร์โทรศัพท์ใช้การพยากรณ์บ้านเลขที่ใช้ในเรื่องของการจัดฮวงจุ้ยการดูทิศการเลือกสีอัญมณีสีเสื้อสีกระเป๋าเงินการดูฤกษ์ดูชัยเบื้องต้นการรู้อักษรที่เป็นมงคลอักษรที่เป็นกาลกินีตัวเลขมงคลตัวเลขกาลกินีเป็นพื้นฐานของทุกสรรพวิชาไม่ใช่เพียงแค่นำมาทายนำมาวิเคราะห์เบอร์โทรศัพท์ไม่ใช่เพียงแค่นำมาออกแบบเลขโทรศัพท์เท่านั้นเพราะฉะนั้นจะเรียนวิชาอะไรที่เกี่ยวข้องกับการพยากรณ์พื้นฐานหากได้เรียนวิชาเลขศาสตร์ก่อนแล้วนั้นจะทำให้เราเข้าใจแตกฉานได้มากกว่าคนอื่นอีกทั้งวิชาเลขศาสตร์เป็นวิชาโหราศาสตร์ที่สามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้มากที่สุดเร็วที่สุดเรียน2วันสามารถนำไปใช้ได้ทันทีใครสนใจอยากอ่านคนออกบอกคนได้ใช้คนเป็นวางแผนชีวิตได้ถูกต้องวันเสาร์อาทิตย์ที่ 27-28 สิงหาคมพบกับผมครับตั้งแต่ 9 โมงเช้าจนถึง 1 ทุ่มตรง 2 วันเต็มๆที่เราจะอยู่ร่วมกันลาดพร้าวสุทธิสารกรุงเทพมหานคร ดีเฮาส์เรสซิเดนต์ใครสนใจรีบจับจองที่นั่งด่วนรับจำนวนจำกัดมากๆนะครับเต็มแล้วปิดรับทันทีอีกทั้งใครที่สนใจวิชาไพ่ยิปซีถ้าหากยังทันนะครับถ้าท่านฟังคลิปนี้แล้วยังอยู่ในช่วงก่อนวันที่ 23 กรกฎาคมรีบโทรรีบไลน์เข้าไปสมัครนะครับวิชาไพ่ยิปซีมหาทศดาราที่จะไขความลับจักรวาลเป็นวิชาไพ่ยิปซีที่พิสดารไม่เหมือนใครเชื่อมโยงได้กับทุกวิชาของโหราศาสตร์เปิดฟ้าเปิดดินเสาร์อาทิตย์ที่ 23-24 กรกฎาคมครับพบกันที่ D House Resident อีกเช่นเคยใครสนใจทั้ง2คลาสนี้ไม่ว่าเป็นยิปซีมหาทศดาราวิชาเลขศาสตร์เป็นพื้นฐานของโหราศาสตร์ชั้นดีรีบติดต่อเข้ามาด่วนครับแล้วไปพบกันในคลาสครับ เข้าสู่ช่วงการผ่าดวงชะตาเรื่องการงาน 20 สิงหาคมนี้ครับดาวการงานโคจรเป็นเกษตราธิบดีนั่นแปลว่าตั้งแต่ปลายเดือนสิงหาคมเป็นต้นไปจนถึงเดือนกันยายนเป็นช่วงจังหวะที่ดวงดาวการงานของชาวลัคนาราศีธนูได้ตำแหน่งที่ดีที่สุดในรอบปีทำการสิ่งใดจะประสบความสำเร็จหลัง 20 สิงหาไปแล้วในเรื่องการงานใครตกงานก็มีเกณฑ์ที่จะได้งานใครมีอุปสรรคมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องงานก็จะผ่านพ้นไปได้แต่ก่อนหน้า 20 สิงหาคม ดาวพระพุธโคจรอยู่เรือนสุภะไม่ใช่ไม่ดีนะครับดีได้ตำแหน่งมหาจักรราชาโชคอุจจาวิราชมีความสำเร็จเกิดขึ้นแต่เหนื่อยแทบเลือดตากระเด็นต้องฝ่าฟันต้องต่อสู้พอสมควรแต่ก็มีเกณฑ์ที่จะมีชื่อเสียงประสบความสำเร็จจากการที่ดาวอาทิตย์โคจรมาร่วมพระพุธในวันที่ 17 สิงหาคมผลักดันดาวพระพุธให้มีกำลังมากขึ้นหลัง 20 สิงหาแต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังคือวันที่ 9 สิงหาคมดาวพระอังคารเจ้าเรือนปุตตะโคจรไปสู่เรือนอริบุตรบริวารลูกน้องคนที่มีอายุน้อยกว่าที่เกี่ยวข้องกับเราเรื่องการงานและผลประโยชน์อาจจะทำให้เราเดือดร้อนได้เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีธนูจำไว้เลยครับหลังวันที่ 9 สิงหาไปแล้วนับไป 2 เดือนโดยประมาณพระอังคารจะโคจรอยู่ในราศีพฤษภเรือนอริบุตรบริวารลูกน้องคนที่มีอายุน้อยกว่าที่เราร่วมงานที่เราประสานงานด้วยไม่ว่าฐานะทางสังคมทางการงานจะอยู่ในระดับใดก็ตามต้องระมัดระวังเขานำความเดือดร้อนมาให้กับชาวลัคนาราศีธนูได้เนื่องจากปีนี้มีดาวมฤตยูไปโคจรอยู่ในเรือนอริอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเน้นเลยเรื่องงานต่อจากนี้อีก 2 เดือนไม่ว่าเขาจะเป็นลูกน้องไม่ลูกน้องถ้าเขาอายุน้อยกว่าเราต้องระวังหรือเขาอายุมากกว่าเราหรือน้อยกว่าเราก็ตามแต่เป็นลูกน้องเราฐานะทางการงานหน้าที่ตำแหน่งการงานฐานะทางสังคมด้อยกว่าเราน้อยกว่าเราอันนั้นต้องระวังอีกทั้งเกี่ยวกับเรื่องของลูกเราอาจจะทำให้เรามีปัญหาเรื่องการงานได้ทุกสิ่งทุกอย่างนี้มาจากการที่ดาวปุตตะโคจรสู่เรือนอริรวมถึงโปรเจกต์ใหม่ๆสิ่งใหม่ๆสิ่งริเริ่มสร้างสรรค์ทั้งหลายของชาวลัคนาราศีธนูในเรื่องการงานและอื่นๆต้องพิจารณาให้ละเอียดรอบคอบอย่าใจร้อนเป็นเด็ดขาดไม่งั้นจะเกิดปัญหาแต่ถึงอย่างไรก็ดีดาวพฤหัสดาวประจำตัวยังคงเล็งมาที่เรือนกัมมะนำความเป็นมหามงคลด้วยตำแหน่งเกษตราธิบดีดาวยงยศปัญจมหาบุรุษโยกปทุมเกณฑ์ส่งผลให้ปัดเป่าอุปสรรคปัญหาทั้งหมดให้มารายหายไปได้เกิดความสำเร็จในเรื่องการงานมากยิ่งยิ่งขึ้นไปได้เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีธนูจะเอาตัวรอดได้ในทุกสถานการณ์และปัญหาอีกทั้งยังจะเกิดชื่อเสียงความเป็นมงคลความสำเร็จในเรื่องการงานแม้ต้องฝ่าฟันแม้ต้องเหนื่อยพอสมควรอีกทั้งต้องลงมือทำด้วยตัวเองจึงจะสำเร็จหวังพึ่งพาลูกน้องหรือคนอื่นเพียงอย่างเดียวเป็นไปไม่ได้ขอให้ไปทำบุญเสริมดวงชะตาและแก้ไขดวงชะตาในเรื่องการงานโดยการทำบุญให้เด็กพิการเด็กกำพร้าเด็กด้อยโอกาสจะเป็นการเสริมดวงชะตาในเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีธนูในเดือนสิงหาคมนี้ได้เป็นอย่างดีครับไปทำบุญเรื่องเด็กวันอังคารลงท้ายด้วยจำนวนเงินหรือจำนวนของเท่ากับกำลังพระอังคารคือ8เช่นทำบุญ8บาท18บาท108บาทบริจาคข้าว8กล่อง18กล่อง108กล่องขอให้ลงท้ายด้วยเลข8เป็นกำลังพระอังคารทำในวันอังคารจะเป็นการเสริมดวงในเรื่องการงานได้เป็นอย่างดีในเดือนนี้และสุดท้ายที่ก่อทิ้งท้ายไว้ขอให้อย่าใจร้อนในเดือนสิงหาคมนี้ ในเรื่องการงานใจเย็นสุขุมรอบคอบจะประสบความสำเร็จแน่นอนครับเอาละครับหลังจากฟังการพยากรณ์ในเรื่องของการงานไปแล้วต่อไปเราจะไปเจาะลึกเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวความรักแต่ก่อนจะเข้าเรื่องนะครับเอาเรื่องสำคัญที่สุดก่อนเพราะไม่ได้มีโอกาสแบบนี้บ่อยๆวันเสาร์ที่30กรกฎาคม 2565 เป็นมหาฤกษ์มหาชัยอย่างยิ่งดวงดาวบนท้องฟ้าถักทอต่อเรียงกันเป็นดาวเสี้ยวจันทร์เป็นดวงมาลายโยกอีกทั้งเป็นวันเสาร์วันพญานาคราชฟ้าเปิดดินเปิดบาดาลเปิดผมอาจารย์ซันมหาทศดาราจึงถือโอกาสอันเป็นสุภวะมงคลที่สุดในรอบ30กว่าปีที่ดาวเสาร์เป็นเกษตราธิบดีและมีดาวร้อยเรียงกันเป็นดวงมาลายโยกแล้วตรงกับวันเสาร์จัดพิธีการบวงสรวงปลุกเสกมหามงคลวัตถุจี้องค์วิรูปักโขนาคราชมหาราชเจ้าเนื้อหินอ่อนพร้อมกับหัวใจพญานาคราชดวงแก้วจันทการหัวใจพระมหาจักรพรรดิดวงแก้วมหาจักรพรรดิเป็นสุดยอดพิธีมงคลอันศักดิ์สิทธิ์องค์ท้าววิรูปักโขนาคราชมหาราชเจ้าเป็นเทวราชาเป็นจักรพรรดิเหนือราชานาคราชทั้งมวลผมจะได้สร้างองค์วิรูปักโขปางประทับบัลลังก์นาคาธิบดีทั้ง9เนื้อหินอ่อนพร้อมดวงแก้วจันทการหัวใจพญานาคราชแก้วมหาจักรพรรดิให้กัลยาณมิตรครอบครัวชมรมท้าววิรูปักโขนาคราชได้ร่วมบูชาเป็นวัตถุมงคลอันศักดิ์สิทธิ์มีการนิมนต์พระคุณเจ้าทั้ง9รูปมาเจริญพระพุทธมนต์มีการอ่านบวงสรวงอัญเชิญเทพอัญเชิญพรหมตามหลักโบราณประเพณีจัดสร้างครั้งนี้เพียง999องค์หมดแล้วหมดเลยนะครับใครสนใจรีบสั่งจองเข้ามาได้ในพิธีวันที่30กรกฎาคมนี้จะมีการถ่ายทอดสดทาง YouTube Live Facebook Live รายได้หลังหักค่าใช้จ่ายร่วมสมทบทุนสร้างเมรุที่วัดทรัพย์สโมสรจังหวัดกรุงเทพมหานครหลังโควิดไปแล้วนะครับเมรุแตกไปแล้วมาช่วยกันร่วมสร้างบุญได้วัตถุมงคลไปบูชาสาธุอนุโมทนากับทุกท่านล่วงหน้าครับ เข้าสู่ช่วงการผ่าดวงชะตาในเรื่องความรักเรื่องที่ดีมีครับดาวเจ้าเรือนปัตตนิอยู่เรือนสู่พระในช่วงต้นเดือนเป็นราชาโชคอุจจาวิราชมหาจักรอีกทั้ง17สิงหาคมอาทิตย์โคจรเข้ามาร่วมพุธถ้าได้เจอคู่ในช่วงนี้จะได้เจอคู่ที่ถูกใจมีเกียรติมีบารมี มีความเด่นมีความดังมีออร่ามีเสน่ห์แล้วหลังจากวันที่ 20 สิงหาคมหากคนโสดเจอคู่ชาวลัคนาราศีธนูมีโอกาสที่จะเจอเกี่ยวข้องกับเรื่องการงานเรื่องการเรียนแต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังสำหรับคนมีคู่ 8 สิงหาดาวแห่งความรักอีกดวงคือดาวพระศุกร์โคจรเข้าสู่เรือนมรณะเล็งกับดาวพระเสาร์เป็นดาวคู่ศัตรูดาวคู่อกหัก 8 สิงหาคมถึง 2 กันยายนชาวลัคนาราศีธนูและเอาจริงๆทั้ง 12 ลัคนาราศีต้องระมัดระวังให้มากในเรื่องของความรักโดยเฉพาะคนที่มีคู่แล้วเป็นช่วงที่พญามารจะมาก่อกวนจะทำให้คนรักกันเกิดความขุ่นหมองมัวเกิดการแตกหักทะเลาะวิวาทเลิกลากันได้ทุกลัคนาราศี 8 สิงหาคมจนถึง 2 กันยายนนี้จึงเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ลัคนาราศีธนูและทั้ง 12 ราศีควรประคับประคองในเรื่องของความรักเอาไว้ให้จงมากหาโอกาสทำบุญให้คนที่ไร้บ้านขาดความรักเช่นเด็กกำพร้าบ้านพักคนชราหาโอกาสสักการะขอพรพระแม่ธรณีทำบุญเรื่องน้ำแล้วกวดน้ำลงดินให้เจ้ากรรมนายเวรเปิดทางดวงชะตาความรักให้ชาวลัคนาราศีธนูได้สุขสมหวังปราศจากทุกข์โศกทุกข์โรคทุกข์ภัยความแตกหักที่จะบังเกิดให้เปลี่ยนร้ายกลายเป็นดีนั่นเองครับ เข้าสู่ช่วงการผ่าดวงชะตาเรื่องสุขภาพเดือนนี้มีดาว2ดวงที่โคจรอยู่ในเรือนอริและมรณะ 9 สิงหาพังคารโคจรอยู่ในเรือนอริและจะอยู่อย่างนี้2เดือนชาวลัคนาราศีธนูจำเป็นต้องระมัดระวังการเลือดตกยางออกอุบัติเหตุอุบัติภัยการผ่าตัดผ่าเจาะต้องระมัดระวังระบบเลือดระบบเอ็นกล้ามเนื้อต้องระมัดระวังธาตุลมเพราะอังคารเป็นดาวธาตุลมกรดไหลย้อนความดันสูงต่ำของเลือดโรคติดต่อหรือโรคเกี่ยวกับเรื่องของระบบลมหายใจธาตุลม 8 สิงหาดาวศุกร์โคจรเข้าเรือนมรณะต้องระมัดระวังธาตุน้ำในร่างกายระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องเบาหวานน้ำตาลในเลือดระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของภูมิแพ้ต่อมไร้ท่อต่างๆในร่างกายรวมถึงระบบอวัยวะสืบเนื่องกับเรื่องของเพศหาโอกาสทำบุญบริจาคเลือดทำบุญบริจาคไถ่ชีวิตสัตว์ใหญ่จะเป็นการเสริมดวงชะตาให้ชาวลัคนาราศีธนูในเรื่องสุขภาพได้ดีอย่างยิ่งครับในเดือนสิงหาคมนี้เอาละครับหลังจากเราได้พยากรณ์กันไปแล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพจริงๆแล้วไม่ว่าเรื่องการงานการเงินความรักนะถ้าสุขภาพเราไม่ดีเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดีได้ไหมครับยากนะครับโดยเฉพาะผมเองครับผมอาจารย์ซันมหาทศดาราก็ดูแลสุขภาพของตัวเองเป็นพิเศษนะครับเนื่องจากตั้งแต่เด็กแล้วผมมีโรคประจำตัวนะไม่ว่าจะเป็นไซนัสไม่ว่าจะเป็นภูมิแพ้เราก็ป่วยบ่อยครับรวมถึงช่วงวัยรุ่นเนี่ยนะครับก็ยังมีอาการของไตอ่อนแอปัสสาวะบ่อยอ่อนเพลียเวลากลางวันด้วยเพราะฉะนั้นช่วงวัยรุ่นตอนปลายเนี่ยนะครับประมาณ 25 18 ประมาณนี้นะครับผมก็เริ่มหาอาหารเสริมทานดูแลสุขภาพต่างๆ มากมาย แต่อาหารเสริมที่ผมเน้นในการดูแลสุขภาพแล้วรู้สึกว่ามันได้ผลที่สุดนะครับก็คืออาหารเสริมที่มาจากสมุนไพรนั่นก็คือเกี่ยวเนื่องกับถั่งเช่านั่นเองนะครับซึ่งวันนี้ครับผมจะมานำเสนอให้กับกัลยาณมิตรครอบครัวชมรมท้าววิรูปักโขนาคราชและลูกศิษย์ของผมทุกท่านทุกคน สิ่งที่ผมเลือกมาเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเสมอ อันนี้ผมทานเองครับคือถั่งเช่าเนี่ยผมทานมาเป็น 10 ปีแล้ว 10 กว่าปีแล้วนะครับแต่ยี่ห้อเนี้ยเป็นการที่ผมลงนามร่วมมือกับ partner ที่ทำฟาร์มถั่งเช่าที่ดีที่สุด จะว่าถ้าโดยส่วนตัวผมเนี่ยดีที่สุดในโลกก็ว่าได้ เพราะเขาได้รางวัล APEA Award ปี 2019 นะครับ เป็นถั่งเช่ายอดเยี่ยมของภาคพื้นเอเชียแปซิฟิกนั่นเองครับ แน่นอนประเทศจีนทิเบตเป็นต้นกำเนิดของถั่งเช่า เพราะนั้นถ้าดีที่สุดในเอเชีย ย่อมบอกได้ว่าดีที่สุดในโลกนั่นเองนะครับ อีกทั้งถั่งเช่าตัวนี้ครับไม่ได้ผ่านการสกัด เพราะนั้นไม่ทำลายไตเป็นออร์แกนิก เป็นธรรมชาติล้วนๆ สารสำคัญทั้ง 28 ชนิดอยู่ครบครับ แล้วไม่ได้มีแค่ถั่งเช่าอย่างเดียวเท่านั้น ยังมีสมุนไพรเทพในตำนานทั้งนั้นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลินจือแดง ไม่ว่าจะเป็นโสม ไม่ว่าจะเป็นกระชายดำหรือขิงครับ สมุนไพรเหล่านี้เป็นสมุนไพรที่เราไม่ได้ใส่ในปริมาณเยอะนะครับ เราใส่ในปริมาณเพื่อชูคุณสมบัติของตัวถั่งเช่าตัวนี้และถั่งเช่าตัวนี้พามคอดี้ของเราครับเป็นไฮบริดถั่งเช่าครับเป็นถั่งเช่าสายพันธุ์ใหม่ พัฒนามาจากถั่งเช่าสีขาวนะครับซึ่งฟาร์มที่เราเพาะเลี้ยงเนี้ยเป็นฟาร์มเดียวในโลกที่มีถั่งเช่าสีขาว และเป็นฟาร์มเดียวที่ได้มาตรฐาน ISO 2015 ครับเป็นฟาร์มถั่งเช่าฟาร์มเดียวเลยครับที่ผมคัดมาเนี่ยคัดฟาร์มที่ดีที่สุดแล้วนะครับอีกทั้งที่สำคัญเขามีสารกลูตาไทโอนฟังไม่ผิดครับสารกลูตาไทโอนทำให้เราหน้าเด็กเยาว์วัยมากกว่าถั่งเช่าทั่วๆไปนะครับคือถั่งเช่าทิเบตนั่นเองที่ว่าดีแล้วนะครับมีกลูตาไทโอนน้อยกว่าถั่งเช่าตัวนี้ถึง 20 เท่า ส่วนถั่งเช่าเกรด A ที่เป็นถั่งเช่าสีทองอย่างดีคัดเกรดอย่างดีนะครับก็ยังมีกลูตาไทโอนน้อยกว่าถั่งเช่าตัวนี้ถึง 2 เท่าด้วยกัน อีกทั้งที่สำคัญครับพามคอดี้ครับมีสาร SOD ถั่งเช่าตัวนี้มีสาร SOD คือสารต้านอนุมูลอิสระต้านมะเร็งถึงในระดับเซลล์มากกว่าถั่งเช่าทั่วๆไปถึง 50 เท่านะครับถั่งเช่าทิเบตมากกว่าถั่งเช่าสีทอง 5 เท่าขึ้นไป อีกทั้งมีเบต้ากลูแคนครับซึ่งเป็นสารสำคัญอีกตัวหนึ่งที่บำรุงและซ่อมแซมสุขภาพรวมถึงต้านอนุมูลอิสระถึงในระดับเซลล์สเต็มเซลล์มากกว่าถั่งเช่าทิเบตถึง 30 เท่า มากกว่าถั่งเช่าสีทองเกรด A ถึง 3 เท่าครับเพราะฉะนั้นครับนี่คือสิ่งที่ดีที่สุดที่ผมอาจารย์ซันมหาทศดารามั่นใจ เพราะผมทานเองนะครับทานเองมาหลายปีแล้วผมเองก็ทานถั่งเช่ามาเป็น10 ปีแล้วเป็นการบำรุงสุขภาพและซ่อมแซมสุขภาพไปในตัวด้วยนะครับตั้งแต่ที่ผมไตไม่แข็งแรงเป็นภูมิแพ้จนสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีทุกวันนี้ก็ยังทานอยู่นะครับเพื่อบำรุงร่างกายครับทานตอนเช้าเพื่อบำรุงร่างกายบำรุงพละกำลังทานช่วงก่อนนอนครับเพื่อซ่อมแซมร่างกายที่สึกหรอลงสู่ในระดับเซลล์เลยนะครับอีกทั้งเขามีกลูตาไทโอนธรรมชาติไม่ใช่กลูตาไทโอนที่สังเคราะห์ครับเป็นการบำรุงทั้งผิวพรรณทั้งรูปร่างหน้าตาอะไรต่างๆทำให้เราดูอ่อนกว่าวัยทำให้เราสุขภาพแข็งแรงนั่นเองครับและตัวนี้เป็นออร์แกนิกธรรมชาติทานได้ทุกเพศทุกวัยมีฮาลาลมีอย.มีใบ certificate ใบรับรองงานวิจัยมากกว่า10 กว่างานวิจัยมากกว่า10 กว่าใบรับรองนะครับไม่ว่าในประเทศไทยหรือต่างประเทศอีกทั้งเราได้ลง MOU ร่วมกับสถาบันพระจอมเกล้าพระนครเหนือในการพัฒนาถั่งเช่าต่อไปด้วยนะครับใครสนใจตัวนี้นะครับสินค้าตัวนี้ก็ติดต่อได้นะครับที่ LINE ID อาจารย์ซันมหาทศดาราก็ได้ชมรมท้าววิรูปักโขนาคราชก็ได้นะครับเป็นสินค้าของผมเองนะครับเพราะเรามั่นใจครับเรามั่นใจว่าเนี้ยเรากินเองดีจริงเราไม่ใช่ดีแค่ไม่กี่เดือนดีมาเป็น10 ปีแล้วนะครับรวมถึงก่อนหน้านี้และต่อจากนี้ต่อไปผมก็จะได้นำสินค้าตัวนี้ไปช่วยเหลือผู้คนโดยเฉพาะพระสงฆ์ที่อาพาธพระสงฆ์ที่แก่ชรานะครับรายได้ส่วนหนึ่งที่เป็นกำไรนะครับผมจะได้นำไปช่วยเหลือพระสงฆ์องค์เจ้าหรือคนที่ตกทุกข์ได้ยากคนที่ลำบากไม่มีเงินรักษานะครับตามเท่าที่ผมจะช่วยได้ละกันนะอ่ะใครสนใจดูแลสุขภาพเสริมพลังงานปรับหยินหยางปรับธาตุทั้ง4นะครับเวลาเราจะปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิหรือฝึกพลังจิตหรือให้สุขภาพแข็งแรงดวงชะตาดีสุขภาพต้องดีด้วยเดี๋ยวในพิธีไหว้ครูและในพิธีต่างๆผมจะได้นำถั่งเช่าพามคอดี้นะครับร่วมกับสมุนไพรทั้ง5ชนิดนี้เข้าร่วมพิธีบอกกล่าวเพื่อเพิ่มความเป็นสิริมงคลให้กับทุกท่านด้วยนะครับสนใจก็สั่งซื้อเข้ามาได้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ